สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณกำลังฟังฌาร์มาพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาเล่ารีวิวหนังสือให้คุณฟังแบบเพลินๆกันนะคะ กลับเข้ามาสู่ EP ที่ 17 นะคะ สำหรับ EP นี้ก็จะมาเล่าถึงหนังสือนิยายให้ฟังแบบเพลินๆกันอีกเรื่องนึงค่ะ ก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ หลากเรื่องในชีวิตของชายที่รักหนังสือ ก็คือเล่มนี้ออกมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ทันทีที่เราได้เห็นปก แล้วก็ได้เห็นชื่อเรื่องเนี่ย คือเราก็กดสั่งซื้อทันทีเลยนะคะ เพราะว่าปกสวยมากทุกคน ปกจะเป็นแบบสีแดงเนอะ เป็นแบบร้านหนังสือของเขา ซึ่งประตูก็จะเป็นสีแดง ผนังก็เป็นสีแดงใช่ป่ะ แล้วข้างในร้านเขาอ่ะมันก็จะเป็นแบบสีทึมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ดูแบบอังกฤษอังกฤษดูแบบ สวยอ่ะนะคะ แล้วชื่อเรื่องอ่ะก็คือแบบไม่ได้แล้วป่ะ ชื่อเรื่องก็คือ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบหนังสือรักหนังสือเหมือนกันนะคะ ก็แบบ รีเลทกับชีวิตมากๆเลย ก็เลยต้องสั่งแล้วนะคะ ซึ่งพอได้อ่านจบเนี่ยก็คือไม่เสียดายเงินที่สั่งไปนะคะ เล่มนี้เอามาแนะนำเพื่อนๆได้ค่ะ เราขอพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำความรู้จักหนังสือเล่มนี้ผ่านประโยค ที่เราชอบในหนังสือเล่มนี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นประโยคโปรโมทของหนังสือเล่มนี้ด้วย นั่นก็คือ ไม่มีผู้ใดอ้างว้างดั่งเกาะกลางทะเล เพราะหนังสือทุกเล่มคือโลกใบหนึ่ง อันนี้เป็นคำพูดของ ตัวนำในเรื่องนะคะ คุณ AJ Fikry นั่นเอง ซึ่งคือมันจริงมากเลยทุกคน คือถ้าใครบอกว่าเหงาแบบ ไม่รู้จะทำอะไร อะไรแบบเนี้ย ก็คือแสดงว่าคนคนนั้นน่ะยังไม่รู้จักหนังสืออ่ะ คือถ้าเป็นคนที่อ่านหนังสืออ่ะ จะไม่มีความรู้สึกนี้เลย ไม่ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ไหน ไม่ว่าเราจะอยากรู้เรื่องอะไร เราสามารถหาหนังสือที่มันตอบสนองเราได้หมดนะคะ มันมีอยู่แล้วอะใน แต่ละเล่ม ซึ่งมันแบบหลากหลายมากๆ แล้วมันก็เหมือนโลกใบหนึ่งเลยที่แบบเราจะเดินทางไปที่ไหนยังไงก็ได้นะคะ ผ่าน ตัวหนังสือนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณ AJ Fikry คนที่พูดประโยคเมื่อข้างต้นไปนะคะ เขาเป็นชายวัยกลางคนค่ะ เจ้าของร้านหนังสือ เขา ขายหนังสือเพียงร้านเดียวนะคะบนเกาะอลิส แล้วก็ชีวิตเขาเนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดเลยนะคะด้วยความที่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่จะค่อนข้างจะ introvert นิดๆอ่ะไม่นิดอ่ะมากเลยนะคะขวางโลกหัวโบราณรักสันโดษนะคะ แบบไม่ชอบที่จะพบปะพูดคุยกับใครแต่ตัวเองเปิดร้านหนังสืออ่ะนะคะ แต่ที่ทุกอย่างมันรันได้ตลอดเนี่ยก็เพราะว่าเขามีภรรยา ที่แบบเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในเหมือนเป็นฝ่ายขายฝ่ายการตลาดอยู่ในร้านน่ะนะคะแล้วก็มีร้านหนังสือเนี่ยแหละที่ทำให้แบบชีวิตเขามันแบบแฮปปี้มีความสุข ราบรื่นมาได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่รักหนังสือนะคะ แต่แน่นอนถ้าเรื่องมันดำเนินไปอย่างนี้นะคะก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นสามารถปิดหนังสือจบกลับบ้านนอนได้เลยนะคะซึ่งก็ไม่ใช่เพราะว่าจู่ๆค่ะภรรยาท้องอ่อนของเขาเนี่ยก็มาเสียชีวิตไปกระทันหันด้วยอุบัติเหตุอันนี้ฌาร์มาก็อ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะรถชนนะ ทำให้เขาเนี่ยขาดคนสำคัญข้างกายไปแล้วตอนที่ภรรยาเขาเสียค่ะคือภรรยาก็ท้องอ่อนๆอยู่ด้วยมันเลยเป็นแบบความเศร้าทวีคูณเลยนะคะ เขาบอกกับจิตแพทย์ค่ะ ก็คือหลังจากที่เขาสูญเสียภรรยาสูญเสียลูกในท้องไปแน่นอนว่า ทุกอย่างพังเลยค่ะร้านหนังสือนี่แทบจะแบบขายไม่ได้จะเจ๊งแหละไม่เจ๊งแหละตัวเขาเองก็แบบสังกะตายอ่ะใช้คำนี้เลยนะคะแล้วก็ ไปพบจิตแพทย์ค่ะ เขาพูดกับจิตแพทย์คำหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ฌาร์มาคิดว่ามันทำให้เราอะเข้าใจคนที่ เขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอาจจะอยู่ในอาการโศกเศร้ามากๆนะคะ หรือเข้าใจคนที่อาจจะตัดสินใจฆ่าตัวตายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออยากตายเนี่ย ประโยคนั้นก็คือ เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากตายค่ะ แค่รู้สึกว่าการอยู่ตรงนี้ก็คือการแบบตื่นขึ้นมา หายใจแล้วก็มีชีวิตที่มันไม่มี ภรรยาที่แสนดีกับเขา อีกแล้วไม่มี ลูกที่เป็นอนาคตดีๆของเขาอีกแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าการอยู่ตรงนี้ตลอดไปเนี่ยมันยากเหลือเกิน มันก็อาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่เขาตัดสินใจทำ คิดสั้นก็ได้นะคะก็คือเขามันไม่มีใครอยากตายหรอกค่ะแต่ว่าบางทีด้วย ฮอร์โมนในสมองด้วย ความเจ็บป่วยทางร่างทางจิตใจทางร่างกายแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆมันบีบคั้นเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเองนะคะ ร้านขายหนังสือที่เดิมภรรยาของเขาเป็นคนจัดกิจกรรม เปิดโปรโมชั่นเรียกลูกค้านะคะ เมื่อสูญเสียภรรยาไปเนี่ย จิตใจเขาก็ย่ำแย่แล้วก็ยอดขายก็แย่ที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยนะคะ วันหนึ่งค่ะ หลังจากที่เขาตื่นมาจากอาการเมาสลบไป เพราะว่าทุกๆคืนส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ ดื่มอะแล้วก็หลับไปตรงกองนั้นเลยนะคะ คือไม่ได้ไปอาบน้ำไม่ได้ไปนอนอะไร พอเช้าวันหนึ่งค่ะ ที่เขาตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าหนังสือหายาก ซึ่ง หนังสือเนี่ย ถ้ามันหายาก ถ้ามันแบบเป็นหนังสือที่มันมีราคาค่ะ มันจะราคาแพงมากๆเลยนะคะทุกคน มันหายไปจากร้านค่ะ หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลย แถมมีคนมาทิ้งเด็กหญิงวัย2ขวบไว้หน้าร้านเขาอีกค่ะ มันเป็นความแบบอีหยังวะกับชีวิตเขามากเลย คือ อะไรเนี่ยหนังสือหายากที่เป็นแบบสมบัติชิ้นสุดท้ายอ่ะหายไป แล้วอยู่ดีๆก็มีเด็กมาวางไว้ข้างหน้า คือยังไงนะคะ เนี่ยแหละมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในเล่มนี้ ค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่า เขาจะจัดการยังไงต่อนะคะ กับเด็ก ทารกคนนี้ แล้วก็ ใครขโมยหนังสือนั้นไป จะหาคืนได้ยังไงนะคะ แล้วเขาจะยังไงกับชีวิตต่อไปเนี่ย ก็ต้องไปติดตามอ่านในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทีนี้ เรามาเล่าถึงความรู้สึกดีกว่า หลังจากที่เราอ่านจบนะคะ ขอบอกว่าเล่มนี้ไม่สามารถจะทำให้เราไปถึงคำว่าแบบประทับใจสุดๆ ประทับใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ เฮ้ยเราก็ชอบเล่มนี้นะคะ แล้วก็ เรียกอารมณ์อินไปกับเรื่องราวได้พอตัวเลย เหตุผล เรา รีวิวไว้ในเพจฌาร์มานะคะ มีอยู่9เหตุผลแน่นะคะ โอ้ยอะไรจะแบบเหตุผลเยอะขนาดนี้ ข้อ1ก็คือตลอดเล่มเป็นเรื่องราวของคนชอบอ่านหนังสือทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งโอเคแหละ มันฟินในแบบ ในคนที่เขาคนที่อ่านที่ชอบหนังสือไง มันก็จะเป็นแบบความฝันเล็กๆของเราอยู่แล้วที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับหนังสือ ผู้คนรอบตัวรายล้อมด้วยคนที่ชอบหนังสือ แล้วก็ทำงานหนังสือเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราว่าจุดเนี้ยบางทีมันไม่ค่อยสมจริงไปนิดนึง เพราะว่า ทุกคนที่แวดล้อมคุณเอเจอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือหมดเลย ซึ่งมันก็ดูแปลกๆไปนะคะ แต่ก็อาจจะไม่แปลกก็ได้ เพราะว่าคุณเอเจในเรื่องเนี่ย คือถ้าไม่ใช่เรื่องหนังสือแกก็ไม่คุยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นถ้าจะหลุดเข้ามาในวงโคจรของแกได้เนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นคนที่แบบมีอะไรเกี่ยวข้องกับแก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ คนสอนการแสดง คุณหมอ ทุกคนแบบเป็นนักอ่านหมดเลยนะคะ แล้วก็มาทุกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับร้านหนังสือเลย เช่นเจ้าของร้าน นักเขียน เซลล์ขายหนังสือ นักอ่าน ลูกค้าที่มาซื้อหนังสือนะคะ ซึ่ง ถ้าใครที่ชอบ เสพเรื่องราวเกี่ยวกับร้านหนังสือ คนอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบจัดเรื่องนี้เลยนะคะ ข้อ2ค่ะ แน่นอนว่าคนที่รักหนังสือเนี่ยอ่านเรื่องนี้จะต้องมีโดนใจกันบ้างนะคะ อิน แล้วก็นิสัยหนอนหนังสือคนบ้าหนังสือเนี่ยเล่มนี้เขาก็ เก็บนะคะ ทุกเม็ดเลยมีทุกอย่างเลยนะคะ ข้อ3ค่ะ ความโรแมนติกของคนรักหนังสือ2คนมาเจอกัน จริงๆอ่ะมันมีฉากหนึ่งที่เราชอบมาก เราแบบประทับใจมากแบบอ่านแล้วโอ้โหรู้สึกว่าฟินจิกหมอนมากเลยนะคะ แต่ เราไม่อยากจะ เอามาอ่านในนี้เพราะมันจะสปอย จริงๆการรีวิวหนังสือที่เป็นนิยายอ่ะยากมากเลยนะ เพราะว่า พูดอะไรไปนิดนึงมันก็อาจจะไปกระทบกับเส้นเรื่องแล้วทำให้แบบคนอ่าน ไปถ้าไปอ่านตามอ่ะ จะไม่ค่อยสนุกสำหรับบางคนที่เขาไม่ชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นอยากให้ไปอ่านเองดีกว่า น่าจะได้แบบความประทับใจ ความอรรถรสมากกว่านะคะ แต่จะบอกแล้วกันว่ามันโรแมนติกยังไง คือมันโรแมนติกในความธรรมดาค่ะ มันมีความเรียว บางตอนก็มีความน่ารักนะคะ แล้วทั้งเรื่องเนี่ย ก็คือไม่มีฉาก NC หรือฉาก18 บวกอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่มีเลย แต่ ทำให้เราแบบมีความรู้สึกดี แล้วก็ติดตามน่าอ่านได้นะคะ มีความแบบ เข้าใจในความรักของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ4ค่ะ รู้สึกถึงความหลากหลายที่เกิดขึ้นกับคุณ AJ ได้จริงๆ คนตั้งชื่อหนังสือภาษาไทยอ่ะ เล่มเนี้ยคือแบบ นับถือเลยนะคะ เก่งมากๆ คือมันใช่เลย มันคือหลากเรื่อง หลากเรื่องนะคะในชีวิตของชายที่รักหนังสือจริงๆเราได้เห็นถึงความไม่แน่นอนโชคชะตาสิ่งที่เรากำหนดได้และไม่ได้ ความรักในหลายๆรูปแบบนะคะการผิดหวังการสูญเสียความตายสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัจธรรมที่เราทุกคนต้องเจออยู่แล้วแต่พอเจอจริงๆก็จะมีน้อยคนที่จะยิ้มได้อีกครั้งและเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง ซึ่งใครที่ กำลังพบกับสัจธรรมของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแนะนำอยากให้อ่านเรื่องนี้นะคะก็จะ ได้มุมมองจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ยกมาประโยคนึงที่ชอบนะคะในความแบบหลากหลายของเขาอะไรอย่างเงี้ย ประโยคเนี้ย เขาบอกว่าในท้ายที่สุดชีวิตเราก็เหมือนกับผลงานรวมเล่มเขาอ่านมามากพอที่จะรู้ว่า ไม่มีรวมเล่มชุดใดที่ทุกเรื่องสมบูรณ์แบบบางเรื่องก็โดนบางเรื่องก็ไม่แต่เราโชคดีเราจะเจิดจรัสออกมาถ้าเราโชคดีนะคะแต่อย่างไรเสียผู้คนก็จดจำเพียงเรื่องที่โดดเด่นกว่าเรื่องอื่นทั้งนั้น แถมยังจำได้ไม่นานอีกต่างหาก ชอบอะที่เขาเปรียบชีวิตเราเหมือนกับหนังสือรวมเล่ม เขาเรียกว่าบทความรวมเล่มใช่ไหม ซึ่ง บทความรวมเล่มมันก็คือแบบเรื่องสั้นหลายๆเรื่องมารวมกันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สนุกทุกเรื่องหรอกนะคะ แต่ถ้า เราโชคดีสมมุติว่ามีสักเรื่องนึงเช่น สมมุติ เกิดมาเป็น ผู้หญิงที่ มีความสุขในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะไอ เรื่องตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเรื่องสั้นใน ท่ามกลางเรื่องสั้นหลายๆเรื่องที่มันโดดเด่นขึ้นมา แล้วผู้คนก็จะจดจำเราจากตรงนั้นว่าอ๋อถ้าพูดถึง หนูแดงอะเหรอหนูแดงเขาเด่นเรื่องที่แบบเขามีครอบครัวดีนะเขามีลูกดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แน่นอนว่า เดี๋ยวทุกคนก็จะลืม เรื่องราวของหนูแดงไปในอย่างเร็ววันนะคะเพราะทุกคนก็มีเรื่องราวคนอื่นใหม่ๆเข้ามาแม้กระทั่งแบบเรื่องราวตัวเองก็อลหม่านอยู่แล้วนะคะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไปสนใจ จดจำเรื่องราวของคนอื่นๆได้มากมายนัก ข้อ 5 นะคะ ชอบเรื่องราวตัวละคร ตัวประกอบอื่นๆด้วย ไม่ได้ชอบแค่ AJ Fikry นะคะ หนังสือเล่มนี้ทำได้ดี คือแบบ ไม่ได้แบบมาเด่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นๆก็ มีแง่มุมที่สอนเราได้นะคะ เช่นเรื่องเกี่ยวกับความรักการใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ชอบประเด็นย่อยๆที่นิยายใส่เข้ามา อย่าง เรื่องมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับ e-reader นะคะ e-book นั่นเองอะแล้วกับหนังสือเล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงเด็กในช่วงวัยต่างๆ หรือประเด็นของนักเขียนก็แบบ เอาประเด็นพวกนี้หยิบยกขึ้นมาวิพากษ์ได้อย่าง กลมกล่อมนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า หนักไป หรือว่าใส่มาทำไมรู้สึกทำแหม่งทำแหม่งเงี้ย คือมันก็กลมกล่อมไปกับเรื่องราวนั่นเองนะคะ ข้อ 7 ค่ะ ชอบทุกท้ายบทเลย เพราะว่าในทุกๆท้ายบทเนี่ย คุณ AJ แกจะรีวิวหนังสือไว้ให้คนคนนึงอ่านค่ะ เป็นการ รีวิวสั้นๆนะคะ แล้วแกก็จะพูดกับ คือเขียน เหมือนพูดกับคนคนนั้นไว้ด้วยนะคะ ก็จะน่ารักดี ประโยคนึงที่ชอบก็คือ จำไว้นะ ตอนอายุ 20 เราอาจจะรู้สึกคนละแบบกับตอนอายุ 40 ก็ได้ เรื่องนี้จริงทั้งกับการอ่านหนังสือและการใช้ชีวิต ซึ่งพออ่านประโยคนี้แล้วแบบจึ้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ หนังสือบางเล่มเนี่ย ตอนเด็กๆเราอ่านไม่รู้เรื่องเลย อย่างเช่นเจ้าชายน้อยเลยนะคะ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ย เอ้ย เข้าใจกลับมาอ่านอีกครั้งแล้วเข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็ชอบ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนเราเป็นเด็กเราก็อยากโตเร็วๆ ตอนเราโตขึ้นมาแล้วได้มีการมีงานแล้วเราก็อยากเป็นเด็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ความรู้สึกคนเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ตามอายุเลย ความคิดความอ่านสิ่งที่เราเคยเชื่อเหลือเกินในตอนเด็ก ผ่านมาสักอีก10ปี20ปีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น มัน อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแบบสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะคะ ข้อ8ค่ะ หนังสือเล่มนี้ทำให้เรารู้สึกหลงรักหนังสือมากขึ้น หวงแหนและอยากให้หนังสือและร้านหนังสืออิสระยังคงอยู่ได้ ใช่เลยนะคะ เล่มนี้จะทำให้เราแบบคลั่งไคล้หนังสือมากกว่าเดิมได้แน่ๆ แล้วก็อยากไปเยือนร้านหนังสืออิสระมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อ 9 ค่ะ ปมและการคลายปมของหนังสือเนี่ยทำได้เนียนมากนะคะ ไม่สะดุด แล้วรู้สึกว่าคาดเดาอะไรไม่ได้นะคะ หรือลืมคาดเดาไปก็ไม่รู้เพราะว่ามัวลุ้นอยู่กับชีวิตของคุณ AJ นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ 9 ความรู้สึก ที่ฌาร์มา วิเคราะห์สังเคราะห์ออกมานะคะ ตกตะกอนออกมาจากการอ่านหนังสือเล่มนี้จบนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าเล่มนี้ก็เหมาะกับคนที่รักหนังสือตามชื่อเลยนั่นแหละนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เพิ่งสูญเสียคนรักไป สุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยโลกจะเหวี่ยงใครเข้ามาหรือออกไปชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปใช่ไหมคะ แต่คนที่รักหนังสือเนี่ยก็จะโชคดีหน่อยที่จะมีหนังสือเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำหนังสือใน EP นี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูจะพอตัดสินใจได้นะว่าอยากจะลองอ่านเล่มนี้ไหมนะคะ หรือคนไหนที่อ่านจบแล้วชอบเนี่ยก็มาแชร์แบ่งปันความรู้สึกกันได้นะคะ แล้วก็ ฝาก ทุกอย่างกดไลค์กดแชร์ต่างๆ ทุกๆช่องทางที่คุณกำลังฟังอยู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจให้เราทำคลิปหน้าๆต่อไปนะคะ แล้วก็ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นหนังสือเล่มไหนหรือเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคนชอบอ่านหนังสือคนชอบการเรียนรู้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ